มาดูครอบครัวนี้ดีกว่าใครชอบถ่ายรูปบ้างยกมือขึ้นนี่ชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ชอบมาก
แนะนำค่ะว่าเวลาถ่ายรูปเสร็จต้องทำตามลูกสาวของพ่อฟลุคแม่นาตาลีนะคะ
เอาเหรอ
จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วงเจาะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
นาตาชาตัวน้อยผู้ชอบถ่ายรูป วันเนี้ยมีช่างภาพพิเศษมาถ่ายให้ แต่ก็กลัวกลัวจะไม่ถูกใจ ก็เลยขอเช็ครูปก่อน
น่าจะถ่ายกับ
เอาสิคะไปสิ
เหมือนจ้าเลย
เออ
เขาแต่งตัวเหมือนจ้าเลยวันนี้ ตลกไหม
เออ เออพ่อเขาบอกเด็ก เช็คผลงานเหรอคะ
สวยสวย
สวยเหรอ โอเคดู
นาตาชาลูก จินตนาการล้ำเลิศเกิดความคิดสร้างสรรค์มากค่ะ ป้าจะจดจำและนำไปใช้บ้างนะฮ่า
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ